สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักชุดเกียร์สองค่ายใหญ่ๆนะครับผมก็คือ Shimano นะครับกับ SRAM ครับผม ตัวที่เห็นนี่นะครับผมเป็นชุดเกียร์ของ Shimano นะครับผมลักษณะมือ เหมือนกับทั่วไปครับผมมือซ้ายก็เป็นตัวปรับสับจานหน้านะครับผม เอ่อ shifter ตัวขวานี่ก็คือปรับตรงตีนผีหลังนะครับหรือเกียร์เกียร์หลังนั่นเองนะครับผมก็ ส่วนประกอบก็คือมีสอง ของ shifter นะครับผมมีสองลิ้นครับผมมีลิ้น ลิ้นใหญ่นะครับผมก้านใหญ่ก้านใหญ่นี้เวลากดไปแล้วเนี่ย จะขึ้นเป็นจานใหญ่นะครับผม กดแล้วก็จะขึ้นเป็นจานใหญ่ครับตามนี้ปึ๊บจานใหญ่ก็จะขึ้นนะครับผมส่วนลิ้นเล็กนะครับผมด้านนี้ครับ เวลากดไปแล้วเกียร์จานหน้าก็คือจะลดลงมาหนึ่งระดับนะครับผมอ่ะกดปึ๊บเนี่ยครับผม อันนี้คือส่วนของสับจานนะครับผม ส่วน มือขวาเป็นส่วนของตีนผีหลังครับผมลิ้นใหญ่กด ใบจานจะขึ้นนะครับผมทำให้เกิดน้ำหนักที่เบานะครับส่วนลิ้นเล็กนะครับผมด้านนี้ ก็คือกดไปแล้วก็คือจะเป็นเฟืองเล็กหรือให้น้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะครับผมไว้สำหรับทำความเร็วครับ เทคนิคการเปลี่ยนเกียร์ก็ ขึ้นทางเรียบส่วนใหญ่หรือทำความเร็วสูงก็ใช้จานใหญ่นะครับผมจานหน้านะครับ แล้วก็ส่วน เกียร์หลังก็ใช้จานเล็กนะครับผมแต่ถ้าขึ้นเขาเนี่ยก็ควรจะใช้เป็นจานใบใหญ่นะครับด้านหลังส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นจานใบเล็กครับผม เสริมด้วยเทคนิคการเปลี่ยนเกียร์นะครับผมถ้าไม่อยากให้รอบขาเรากระตุกโดยเฉพาะการเปลี่ยนขึ้นเป็น จานใหญ่นะครับผมให้ กดสองข้างพร้อมกันครับจะได้น้ำหนักที่เบาขึ้นอ่ะเดี๋ยว ลองกดดูครับกดพร้อมกันสองข้างครับผม นี่ครับผมจะทำให้รอบขาไม่หนักขึ้นมากนะครับเราได้เกียร์ที่เปลี่ยนในการเปลี่ยนจานนะครับ อีกอันหนึ่งคือกดลิ้นเล็กพร้อมกันสองข้างครับผมกดลงไปเลยครับ อ่าจะทำให้รอบขาไม่เปลี่ยนมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเปลี่ยนเกียร์ของ Shimano แล้วก็ ส่วนประกอบของ shifter Shimano นะครับผม สำหรับอีกค่ายหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นชุดเกียร์ของ SRAM นะครับผมลักษณะพิเศษของ SRAM เนี่ยตัว ก้านตัวลิ้นนะครับที่สำหรับปรับเกียร์เนี่ยจะมีเพียงก้านเดียวนะครับไม่เหมือนกับ Shimano นะครับผมลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นระบบ double tap ครับผม ด้านซ้ายเปลี่ยนเกียร์จานหน้านะครับผมด้านขวาเปลี่ยนเกียร์ตีนผีด้านหลังนะครับหรือว่าชุดเฟืองหลังนะครับผม ลักษณะของพิเศษของ SRAM ก็คือมีก้านเดียวกด กดตื้น กดตื้นด้านขวาก่อนนะครับกดตื้นเนี่ยเฟืองจะหนักขึ้นครับผมถ้ากดลึกกดลึก เฟืองเนี่ยก็จะเบาขึ้นครับผม มือซ้ายนะครับผมเป็นส่วนของสับจานหน้าหรือชุดเฟืองหน้านะครับผมกดกด กดตื้นครับผม กดตื้นจะเบานะครับผมถ้ากดลึกก็คือจะเป็นใช้จานที่หนักนะครับผมเป็นจานใหญ่ ลักษณะง่ายๆของ SRAM เลยก็คือกดลึกกับกดตื้นนะครับผมต่อไปเป็นเทคนิคการเปลี่ยนเกียร์ให้รอบขาเนี่ย มัน smooth อยู่นะครับผมกดพร้อมกันทั้งสองด้านเหมือน SRAM ได้เหมือนเช่นกันนะครับผม อ่า ก็จะได้เกียร์ที่หนักขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนจานใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็รอบขาเนี่ยยัง smooth อยู่ แล้วก็กดตื้นพร้อมกันเลยครับ ก็จะได้เกียร์ที่เบาขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นจานเล็กได้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสำหรับชุดเกียร์นะครับผม SRAM กับ Shimano นะครับผมโดยบุคลิกของชุดเกียร์ทั้งสองชุดนะครับผมจะไม่เหมือนกันครับผมชุดเกียร์ SRAM เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ แข็งดุดันนะครับผมไวส่วน Shimano เนี่ยก็คือนุ่มนวลครับผมเงียบ นะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองเลือกดูครับผมว่าชุดเกียร์ไหนเป็นชุดเกียร์ที่คุณถูกใจครับผมระหว่าง Shimano กับ SRAM ครับ